ขอกลับสวัสดีเพื่อนชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับมาสะเย็นเลยครับ17นาฬิกา19นาทีแล้วนะขออภัยด้วยนะครับวันอาทิตย์ติดภารกิจนะครับโอ้โสุดยอดจริงๆครับวันหยุดไม่ได้หยุดวันนอนไม่ได้นอนวันพักไม่ได้พักนะครับผมก็ทำงานภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่กัน1น่งสหน้าจอครับ1นึดีก็คือไอดีหลักเนี่ยครับไข่แตกอีกแล้วนะ พูดให้มันนานๆหน่อยนะเพราะว่าลูคารโอนะครับเจ้าริโอรูสีทองเนี่ยนะครับจะได้ออกมานะครับผมมันเป็นแท็กติกนะครับผมปล่อยให้ไข่ค้างนานๆเนี่ยนะครับนานขนาดไหนครับนานนี่คือตั้งแต่17นาฬิกา10นาทีครับก็ปล่อยไว้10นาทีแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วครับก็เลยบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมดีกว่าครับเริ่มหงุดหงิดจริงๆแล้วครับผมแหมเทคนิคส่วนตัวนะครับใครจะลองเอาไป ลองเน้นแบบก็ได้นะจริงๆเนี่ยตัวมันมาอยู่ในเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแค่นั้นเองนะครับก็ไข่นี่นะครับตามมาแตกที่หลังนะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในไอดีหลักมาลุ้นกันว่าจะได้ลิโอลูกับลึกเปล่านะครับหลังจากที่เกลือมาหลายรอบแล้วนะครับผมไปกันเลยมาไอดีหลักครับอยู่ที่หน้าจอด้านล่างนะครับผมมาลุ้นกันว่าไข่ตัวนี้จะเป็นลิโอลูมืดเปล่าแล้วก็ไม่ใช่ครับโอ้โห แคนดี้บานเบอร์เลยครับแหมอยากจะให้เป็นเจ้าริโอรุละเกินนะครับผมเสียงนี่อ่อยนะครับผมกาไม่มีแรงจะพูดต่อเลยนะครับโอเคครับสำหรับคิปวดีโอนี้ก็ให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่าเกลืออีกแล้วนะโอ้ไม่ง่ายนะครับใครที่จะได้เจ้าริโอรูที่เป็นใช้นี่นะครับใครที่ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่คอมเมนต์มาว่าได้แล้วเป็นไอวีร้อยนี่นะครับขอบอกเลยนะครับอือ โคจะจัดนะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะต้องขอจบไปใเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับอีกนิดนึงนะผมขออนุญาตเดินเล่นสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาทําคลิปวิดีโอต่อเนื่องให้เลยนะครับผมเอรู้ว่าจะทาคลิปวิดีโอต่อเนื่องเลยดีครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมไปเดินก่อนนะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะอย่าเพิ่งจบเลยดีกว่ามา มาล้ครับมาต่อกันเลยครับวนไปวนมาครับ18นาฬิกา8นาทีเข้าไปเลยครับผมโอ้โหสิบกิโลแตกครับแต่ว่าอยู่ในไอดีรองครับไอดีรองที่เป็นสีแดงนะครับผมสำหรับวันนี้มีน่าจะสามฟองนะที่เหลืออยู่เห็นแวบแวบเมื่อสักครู่นี้นะครับอาแล้วครับต่อกันเลยครับกับไข่สิบกิโลของไอดีรองสีแดงมาดูกันว่าจะได้ลูคาริโอกันอีกหรือเปล่านะครับเจ้าริโอรูสีเหลืองนะครับมาครับมา โอ้โหเฮ้ยมาได้ไงวะมายังไงครับโอ้โหโอ้ต้องบอกว่าโคตรเกลือเลยครับอันนี้อะไรเนี่ยมายังไงมาแบบเพื่ออะไรครับตายครับตายไปดูไข่สิบกิโลอีกใบดีกว่าครับโอ้โหอย่างนี้ก็มีครับจะใส่มาทําไมครับกล่องสุ่มอะไรเนี่ยครับโคตรเกลือเลยโอ้ยมาดูไข่สิบกิโลไปที่สองครับ ขอบนหน่อยนะครับโอ้โหใส่ดีๆมาน้อยครับโอ้โหโด็อกโคเรอร์ครับผมเฮ้ยเป็นเจ้าด็อกโคเรอร์ครับเจ็ดร้อยสาเอ็ดดอย่างเดียวตรงได้ชคันดี้เยอะนี่แหละครับผมโอ้โหตายครับอย่างนี้ในไอดีรองก็ยังไม่ได้วิวัฒนาการล่างนะครับผมอะอีกน่าจะเหลืออีกใบหนึ่งหรือเปล่าโอ้มีมีโอ้โหมี เลจิกัสมาด้วยครับโอ้มีใครตีไหมครับเนี่ยขอดูก่อนนะครับโอ้ยตายแล้วครับตีบอโชว์เพื่อนๆต่อซะเลยครับโมโหครับอารเจิไอครับเลจิกัสมาจากไหนวะไม่มีใครตีนะโอ้ไข่สิบกิโลครับสองฟองนะครับก่อเกลือไปครับโอ้อุตส่าห์ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมต่อเนื่องเลยนะครับผมปรากฏว่ารับเกลือไปเต็มๆนะ เอาลครับมีไข่10กิโลมาเพิ่มมีครับสำหรับในไอดีรองนะครับผมปลาเลยครับดูการนี่ครับมีเจ้าเฟืองกับเจ้าด็อกโคเรอร์นะครับผมอ่านะครับก็ฝากกันต่อครับอืมโออีกใบหนึ่งเพิ่งจะฟักไปครับเหลืออีกโน่นะครับกับ7กิโลเลยครับผมเอาลครับมาครับ อืมฮึมฟักกันต่อครับเครื่องฟักไข่แบบพิเศษนะไหนๆกันไหนๆแล้วนะครับฟักไข่12กิโลไปด้วยเลยแล้วกันนะครับโอ้โหแล้วนะครับมีเครื่องฟักไข่แบบพิเศษอยู่ครับจากเควสที่หลงเหลือจากรอบที่แล้วนะครับผมอ่าแล้วครับหมุนได้ไข่10กิโลมีอีกหนึ่งใบนะดูหน่อยซิว่าในอีเวนต์นี้ไข่10กิโลใบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอ้โหมอสักครู่ได้ไข่ระดับหาง่ายหมดเลยครับ โอ้ยเอาตัวแปลกๆให้หน่อยก็ได้นะครับโอ้อะไรก็ไม่รู้ครับเฮ้แล้วตัวนี้เรามีเฮ้เรามีเฮ้เรามีตัวนี้ได้แล้วเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพื่อนๆเฮ้ยมันมาได้ไงวะมันแอบไปฟักไข่มาตอนไหนครับทําไมเราถึงมีตัวนี้ตัวนี้ครับมาได้ไงครับนูเมร่าครับมาตอนไหนไม่รู้ครับเพื่อนๆ โอ้โหอ๋อไม่ได้ฟักไข่ด้วยครับจับมาครับจับมานะไม่ได้ฟักไข่มานะครับจากไหนก็ไม่รู้ครับโอ้ยซีพีสูงถึงเจ็ดร้อยเลยนะครับเก้าเลยนะโอ้เดี๋ยวผมเอาไว้เทรดกับไอดีหลักเลยครับตัวนี้ต้องรอติดลักกี้ก่อนนะครับเอาละครับมีรุ้นครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหวังว่าฟักไข่ใบต่อตไปคงจะมีอะไรดีขึ้นนะครับเพื่อนๆช่วยเชียร์กันหน่อยนะขอภัยด้วยนะครับที่ทำคลิปมาแล้วไม่เจอของดีสักทีนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนครับ18นาฬิกานทีแสวัสดีครับ